เอาเอาลุงพูดเลย
เนี่ย ฉีด อันนี้ฉีดสองครั้งมะขาม
อาร์ ดี สองครั้ง
ฉีดอาดีสองครั้งเนี่ย
โอ้
ดกมากเลย ปีนี้น่าจะได้สามพันกว่า ต้นเดียว
ดูสิเนาะลูกเนาะ
จ้ะ ดกมาก
เก็บนี้เขามาซื้อเหมาทั้งต้นเลยเหรอคะ
กิโลละสิบบาท
อ๋อ
เก็บเองนะกิโลละสิบบาทถ้าจะเก็บให้กิโลสิบห้าบาท
อืม อันนี้แค่ฝักหนึ่ง
จ้ะ สองฝักก็เกือบโลแล้ว
สองฝักก็เกือบโล
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ห้าปี
ดี
เดี๋ยวแป๊บอ่าเอา
ห้าปีเกาลักผมก็ฉีดเกาลักนะ
ฉีดด้วย
ฉีดด้วย ดูหน่วยมันสมบูรณ์ดีอยู่ ลูกมันสมบูรณ์
อ่ะ โอ้แต่ว่าดอกมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
เออหนูก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
นี่มันใกล้จะสุกแล้วนะ
อ๋ออย่างนี้ก็จะสุกแล้ว
จ้ะ
ค่ะ ถ้าสุกมันจะแดงทั้งตุทั้งลูก
อ๋อ
มะม่วงนั่นก็มะม่วงแอปเปิลเนี่ยถ้าติ๊กไม่เห็นตอนเป็นหน่วยเนี่ยว่าแอปเปิลยังไงอย่างนั้น
เนาะ
จ้ะ
นี่ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดือนมีนา
มันจะแดง
มีนาเนี่ยมา
อ๋อ
มันจะแดงทั้งหมด
กินเลย มีนาเมษาถ้าติ๊กมาเนี่ยได้กิน
อืม เราต้องได้มาใหม่แน่นะป้า
จ้ะ
จ้ะ
<laughs> โอ้ขนุนนะเนาะจะหยิบของเนี่ยใครนะเจ๊แขกอะ อืม โอ้นี่ต้นขนุนเป็นไง
นี่ผมฉีดสองรอบแล้วนะ
ฉีดสองรอบแต่ลูกลูกสวย
ฉีดใส่ลูกเลยแล้ว
แต่ลำต้นมันไปขึ้น
สวยมากเลยลูกเนาะ
ลูกผิวสวยได้เนี่ยเนาะ
จ้ะ
เนี่ยโดยเฉพาะผิวเนี่ย
ดูใบก็รู้แล้วขนุนนะใบ
ใบเงามัน
มัน
ใบเงามัน
เงามันเลยแหละ
อ่า
ฉีดแล้ว
โอ้ อยู่ข้างบน อันนี้เป็นสวนผสม
อ่า
ส่วนผสม
สวนผสมจริงๆเยอะ
ปลูกหลายอย่าง
ปลูกหลายอย่าง
ทุก ทุกอย่าง
นี่ก็ต้นมะละกอนี่ไง
มะละกอโอ้
ต้นมะละกอเอง
มะละกอฉีดบ้างไหมเนี่ย
ฉีด
โอ้
มันเป็นหน่วยสองขั้นนะ
อืม
ดกมากอะ
ขั้นแรกมันเป็นตรงนี้ เป็นตรงนี้มันมาเลิกตรงนี้ผมฉีดปุ๊บหนุนดูน
อืม กรอบเลย
เออ กรอบ
หวานกรอบอะไร
อืม อืมส่วนผสมมีทุกอย่าง
เป็นสุกเนาะเป็นวิตามินซีสูง
จ้ะ
นั่นแหละสาวรสเขาเรียก
นี่ไงสองลูกเนี่ยยังไม่สุก
ปลูกให้มันขึ้นกับต้นขนุนอ่ะไม่ต้องทำร้านให้มันไม่ต้องทำ
นี่ รู้เลยว่า บ้านเศรษฐี เนี่ยขนุน
มะม่วงก็ยังมีลูกอยู่นะ
ดูขนุนแบบ นี่ฉีดไปแค่สองครั้ง
ฉีดสองครั้ง
ฉีดสองครั้ง
จ้ะ
อาดี
ฉีดอาดีสองครั้งแล้ว เนี่ยปีนี้จะฉีดมะม่วงให้หมดเลย
มะม่วงดีกว่า
ร่มรื่นเนาะลุงเนาะ
ตั้งแต่นี้ไปทางออก
โอ้ออกทางนี้
มะขามหนู
นี่บรรยากาศสวยข้างหลังนะคะหลังบ้าน
จ้ะ อันนี้ด้านหน้า
อันนี้กำลังจะปลูกลงมันสำปะหลัง
จ้ะ
ด้านข้างกำลังทำแปลง
มะม่วงยังมีหน่วยอยู่หน่วยหนึ่ง
อืม
ไหน
นั่น
อ๋อ มันยังหลงมา
หลง
มีลูกเดียว
มีลูกเดียว มะขามป้อมกำลังเป็นหน่วย
มะขามป้อมลูกนี้นี่ต้นสะเดา อันนี้คือสวนอยู่บ้านนอก
เป็น จ้ะ
สวนจริงๆอันนี้แปลงนี้จะปลูก
มันเทศ
มันเทศค่ะกำลังทำแปลงอยู่
อืม
กำลังปลูก
น้ำท่วมปลูกยังไม่ได้
อันนี้เราต้องทำยกร่องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ต้องยกล่อง อันนี้ผมก็ฉีดอาดี พอฉีดปุ๊บมันเป็นหน่วยเลย ห้าหกปียังไม่เป็นหน่วยนั่นเนี่ย
มะขามป้อมเหรอ
จ้าดูนะเป็นหน่วยแล้ว เนี่ย
เออ
เนี่ยอย่างโดกเลยติ๊กดู
เออหายากกินยากแล้วเดี๋ยวนี้มะขามป้อมไม่ค่อยมี
จ้า นี่ต้องเอากล้องมาทางนี้นะ
เออลูกดกอืมมะขาม
มะขามป้อมเพิ่งเป็นปีนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมโอ้ หลังจากได้อดีเนี่ยนะ
จ้า
อยากได้อาดี
โอ้โห
เก็บไปเลยติ๊ก
ต้องตำ
มาดูมะพร้าวไหมที่ฉีดผลงานอดี
มะพร้าว
ห้าไร่แปลงแปลงนี้ห้าไร่จะปลูกมันเทศ
อืม
กำลังยกล่องอยู่
อ๋อ
ฝั่งนู้นได้ปลูกแล้วปลูกไล่มาแต่ว่าตรงนี้น้ำยังขังอยู่ปลูกไม่ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อ ตอนหน้าฝนที่ตกตกเยอะใช่ไหม
หน้าฝนน้ำมันท่วมเยอะ
อ๋อ อืม ตอนนี้ฝนฝนเริ่มหยุดละ
เริ่มหยุด
อ่าอ่าก็เลยเตรียมเตรียมแปลงจะปลูก
เตรียมเตรียมแปลงไว้แล้ว
อืม
บำรุงดินรอไปก่อนใช่ไหมคะ
บำรุงดินรอ
อืม
ก็จะใช้อาดีนี่แหละ
อ่า
เพราะไหนๆก็เป็นลูกค้าอาดีอยู่แล้ว
<laughs> มั่นใจแล้ววันเถอะ
มั่นใจ
มั่นใจอ่า
ทุกอย่าง
อ่า อ๋อตรงนู้นตรงนู้นอะไรนะตรงนู้นอะไรนะ
ตรงนี้เป็นสวนลิ้นจี่กับเงาะ
อ๋อลิ้นจี่เพิ่งเพิ่งลงใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งลง
อ๋อ
เพิ่งลง
เพิ่งลง
โหมะม่วงน่ากินนะป้าเนาะพอเวลามันแบบว่าลูก
จ้ะ อู้ลูกลูกลูกละกิโล
อื้อหือ
ลูกละกิโลเลยมะม่วงอ่ะ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มาก
ลูกละกิโลเดี๋ยวต้องมีช่วงไหนหน้ามี
กดขึ้นตัวเดียว เอา
นี่สถานที่สวนดูถั่วดูถั่ว
อ่า
ทางเข้าติดกับถนน
อ่า
การเดินทางสะดวก
อ่า
ถ้าพี่น้องท่านใดชาวเกษตรกรท่านใดอยากจะเข้ามาเยี่ยม
เยี่ยมชมสวน
ชม สวนดูถั่วเชิญได้ทุกวินาทียกเว้นกลางคืน
เชิญเลยครับ <laughs> มันคือไม่ได้หมาดุใช่ไหม
หมาดู
<laughs> หมาดุ
บางแก้ว
<laughs> เอาละครับถ้าสน สนใจอยากอยากจะมาชมนะมามาได้เลยตลอดเวลา
ครับ
นะลุงคุณถาวรนี่ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ใจดียินดีต้อนรับเสมอ
ใจดีมากเลย ทั้งทั้งคุณเวททั้งคุณถาวรใจดีมาก <laughs> นะเออมามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เอาบอกเบอร์อีกทีดีกว่า
ศูนย์แปดสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้าเก้าเก้า
อ่า อ่านี่แหละมีอะไรสงสัยก็โทรมาได้เนาะ
จ้า
อ่า นี่แหละ <laughs> นะครับยินดีต้อนรับเนาะ
ครับยินดีต้อนรับ
อ่ายินดีต้อนรับมาเชิญชมได้
ต้อนรับ
ครับ
หรือว่าแถวแถวนี้ใกล้ๆอยากจะมาดูเออ
อยาก อยากมาดูอยากจะมาชิมน้ำมะพร้าว
เออว่า หลัง อ่า
น้ำหอมก็เชิญ
อ่าหลังจากปลูกทุเรียนไปแล้วเป็นยังไง
จ้า นั่นแหละ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูได้นะครับเนี่ยเดี๋ยว การันตี
การันตีว่า
<laughs>
ผลงานของอาดีนี่ใช้ได้เยี่ยม
อ่าเยี่ยมเลยนะอ่าเป็นที่ยอมรับ
เป็นที่ยอมรับของผู้ใช้ ของเจ้าของสวน
<laughs> นะครับ อ่านั่นแหละนะการันตีเลยอ่าโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับคัรับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีคร บ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา